เจอกันได้ไหมมันจะมันจะล่อกันไหม
ไม่รอดไม่รอด
อ๋อมีที่ไอ้ไอ้ตัวดำนั้นไอ้ตัวนั้นดะนั่นท้องอยู่เหรอฮะ
ท้องไอ้อันนั้นลูกมันน่ะลูกมันเผือก ไม่ถูกกัน
อันนี้ก็คือว่าเราก็จะมีพ่อพันธุ์ของเราที่เหลือตัวเดียวแล้ว
เมียเพียบ มีใครอยากเอาไปเลี้ยง
อาจารย์จับจับไว้ลูบลูบหัวไว้ลูบลูบหัวไว้
เดือน
อืม
เจ็ดเดือน
เป็นลูกของ
เป็นลูกของเนี่ยเจ้าคาราบาวเนี่ย
อืม อืมไอตัวนี้ชื่ออะไรครับอาจารย์
อันนี้ชื่อกฐิน
กฐินและอีกตัวนึงครับ
อันนั้นชื่อสงกรานต์
อ๋อไอคาราบาวนี่กำลังตั้งท้องใช่ไหม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ในฮอยเขาต้องมีคาถาแล้วอาจารย์ บาทนะครับ
แม่ลงน้ำเลย
อืม
ไปไปลงน้ำกับแม่ไป มาพ่ออาบน้ำให้มา มาขยับมา ง่าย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 
เดี๋ยวไปให้
เอา ใจดีจะตายเนาะ อยู่ด้วยกันครูบาจะไปด้วยหรือเปล่ากำลังบอกว่าเดี๋ยวเคนเสร็จโทรหา ครับครับครับ ครับเดี๋ยวโอนไปครับ
อืม ตกใจเม็ดอะไรอ่ะ โพสต์ดำไปดูดิ เป็นเม็ดอะไรน่ะขึ้นน่ะ
ฝั่งนู้นลูกเมียน้อยเว้ยฝั่งลูกเมียหลวงเงียบกริบเลยว่า